คือหน้าคุณเนี่ยคิ้วคุณชิดมากเลยและหน้าผากคุณต่ำหน้าผากคุณต่ำด้วยแคบด้วย นะฮะหน้าผากต่ำด้วยแคบด้วยคุณจึงเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกอ่ะคือเป็นคนมองอะไรออกไปทางแง่ลบนิดนึง พอแง่ลบเสร็จแล้วเพื่อนฝูงอะไรมันก็หายคุณก็แบบคุณก็เข้าใจดีอยู่แล้วเนี่ยผมก็ confirm ให้คุณตามโหงวเฮ้งเลยนะ เพื่อนฝูงมันก็หาย แล้วก็แฟนคุณไม่มีเพราะว่าตามโหงวเฮ้งแล้วผมดูแล้วจมูกของคุณกับเบ้าตาคุณก็บอกว่าคุณยังไม่แต่งงานยังไม่มีคู่ก็จริง แล้วก็คุณก็เลยเลี้ยงหมาแมวแม่งเต็มบ้านเพื่อไม่ให้มันเหงา ก็เป็นวิธีที่ดี เลี้ยงเยอะก็อย่าบ่นแล้วกันว่า คือเลี้ยงขนาดเนี้ยเป็นสิบตัวยี่สิบตัวแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้ว นะฮะแต่ว่า <coughs> เออ แล้วลักษณะของคุณเองช่วงคางคุณแหลมมันเข้าเกณฑ์หมดเลยคือเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบ เออ คือเอาความรักไปทุ่มเทให้หมาให้แมวอะประมาณนั้นนะ แต่ผมดูแล้วอีกประมาณตามโหงวเฮ้งคุณตอนที่อายุมันเดินมาถึงตำแหน่งเอ่อ เนี่ย เซี่ยวอิมเซี่ยวเอียงตรงปลายหางตาแล้วก็ต่อเข้าซัวกึงอะ ตรงสี่สิบเอ็ดอะผมดูแล้วตำแหน่งตรงนี้มันสวยไม่แน่ตอนนั้นคุณอาจจะไปเจอ พ่อม่ายหรือไปเจอใครสักคนหนึ่งซึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วแล้วคุณ happy แล้วอาจจะคบหากันไปได้ก็ได้นี่ผมดูอนาคตให้นะ ตอนนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปก่อนถ้ายังมีความสุขอยู่ไม่ได้ว่า